ไม่เห็นคุณอากิระส่งข้อความมาเลย แหมหล่อน เราก็ต้องใจเย็นๆหน่อยสิเราจะมารีบแบบนี้ไม่ได้นะ
ตอนนี้เขาวู้ฮู้แล้วนะคะ เตียงสั่นแล้วนะคะทุกคน
คุณอากิระคะ ตอนนี้เนี่ยมันมีเด็กอยู่ในท้องของเจนนี่แล้วค่ะ ช่วงนี้ฉันก็ท้องไส้ปั่นป่วนน่ะ ให้คุณอากิระเนี่ยซื้อมะม่วงเปรี้ยวมาฝากบ้าง แหม ถ้าอยากกินก็ลองไปซื้อใต้คอนโดก็ได้นะ ไม่เห็นจำเป็นต้องรอผู้ชายเลย จะว่าไปเนี่ยก็ดูอบอุ่นอยู่นะ บ้านของไอ้เจนนี่อะไรเนี่ย
คุณเจนนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมเนี่ยอยู่ง่ายกินง่าย นอนง่าย คือผมเนี่ยนอนที่ไหนก็ได้นะครับ โชฟาก็ได้ แต่ขออยู่บ้านคุณเจนนี่จนคุณเจนนี่คลอดก่อนนะครับ
เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ยเฮ้ย ไอ้ โอ้ โอ้
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเด่นนะคะกับ 100 Baby Challenge มีลูกให้ได้100 คนค่ะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมถึงมาเปิดซีรีส์ใหม่เนาะเพราะว่าน้องจูดี้เนี่ยได้จากเราไปแล้วนะคะ เพราะว่าเราเข้าเซฟของน้องจูดี้ไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องเจนนี่ลีนะคะ ผู้ที่จะมารับไม้ต่อของน้องจูดี้นะคะ น้องเจนนี่ลีเนี่ยก็จะมีความน่ารักมากๆนะคะ มีความแบบ ลูกครึ่งไทยผสมเกาหลีแล้วกันเนาะก็ให้นามสกุลลีแล้วกันนะคะอ่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ มากับเมคอัพโทนนูดนะคะ แล้วก็ชุดลำลองก็จะเป็นเสื้อกางเกงยีนนะคะ อันนี้ชุดทางการนะคะ นี่ดูภูมิฐานมากเลยกับผมฟาร่า อันนี้ก็จะเป็นชุดออกกำลังกายชุดนอนนะคะของน้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดปาร์ตี้นะคะ ส่วนชุดต่อไปนะคะ ก็จะเป็นชุดว่ายน้ำไฮคัสสูงมาก อันนี้ก็จะเป็นชุดหน้าร้อนนะคะ สบายๆ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นชุดหน้าหนาวนะคะ มาทวนกติกากันก่อนนะคะว่ากติกา 100 Baby Challenge นี่มีอะไรบ้างนะคะ 1. ห้ามใช้สูตรโกง 2. ห้ามแต่งงาน 3. ห้ามมีลูกกับซิมคนเดิม 4. ห้ามทำงานนอกบ้าน 5. ห้ามจ้างพี่เลี้ยงเด็ก 6. ลูกที่โตแล้วสามารถย้ายออกจากบ้านได้ค่ะ แต่ว่าเราจะ ไม่ย้ายลูกของเราออกจากบ้านนะคะทุกคน เราจะย้ายเราออกจาก ครัวเรือนแทนละกันเนาะ เพื่อที่จะไปอยู่เมืองใหม่ๆ แล้วก็อยู่หมู่บ้านใหม่ๆ อะไรอย่างนี้เนาะ ก็เป็นการทวนกติกากันนิดหนึ่งนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เราก็จะกำลังจะย้ายไปที่เมืองชานมาชูโนนะคะ หรือเมืองภาค City Living นะคะ นี่บ้านนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นห้องนี่เลยนะคะ สี earth tone อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ของน้องนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ นี่ห้องน้ำก็สวยนะคะทุกคนดูแบบ earth tone สบายๆเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูในฝั่งของห้องรับแขก อันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกนะคะ แต่ว่าเราว่าเราจะย้ายโซฟาใหม่ละ อันนี้ก็จะเป็นห้องเด็กนะคะ ก็จะมีเตียง2ชั้น แล้วก็จะมีเตียงเล็กด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องของคุณแม่นะคะ ก็จะมีที่วาดรูปนะคะ แล้วก็ เตียงสำหรับนอนด้วยนะคะ นี่เลยก็จะเป็นห้องเล็กๆนะคะ เป็นเพื่อนบ้านของยายเพนีเหมือนเดิมนะคะ มาถึงปุ๊บเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นคุณมิโกะโอโจหรือว่าคุณอากิระหรือว่ายายเพนีเพื่อนรักเพื่อนร้ายของเราเนี่ยก็มาทักทายนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ค่ะ ชื่อว่าเจนนี่นะคะโอ้ยยินนี่น่ะเหรอยายเจนนี่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรกันคะ ฉันชื่อเพนนีจ้ะฉันชื่อมิโกะค่ะ
แต่ว่าเป้าหมายของเราเนี่ยอยู่ที่นี่เลยนะคะ คุณอากิระนะคะ เดี๋ยวชวนทุกคนเข้าบ้านก่อน แนะนำตัวเนาะแนะนำตัวอย่างสุภาพละกันนะคะ
ทุกคนเชิญเข้าบ้านของ เจนนี่ก่อนได้นะคะ
สวัสดีครับคุณเจนนี่โหน่ารักมากเลยอะย้ายมาจากที่ไหนเหรอครับ
ก็เพิ่งย้ายเข้ามาค่ะย้ายมาจาก ประเทศไทยนะคะเป็นลูกครึ่งเกาหลีนะคะ
โห สวยขนาดนี้ ยังไงอะใจผมละลายแล้วนะเนี่ย
ไม่ทราบว่าทุกคนหิวกันไหมคะถ้าหิวเนี่ยเดี๋ยวเจนนี่เนี่ยทำอาหารให้กินไหมคะ
ผมขอเบอร์คุณเจนนี่ไว้หน่อยได้ไหมครับพอดีว่าเผื่อว่าจะติดต่องานหรืออะไรสักอย่าง
เอาได้เลยค่ะได้เลยแต่ เอาเป็นว่าทุกคนเข้าบ้านก่อนนะคะแล้วเธอจะเข้าไหมเพนนีเข้าสิจ๊ะทำไมฉันจะไม่เข้าล่ะจ๊ะ
นี่ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ให้น้องๆนะคะ มาเข้าบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องเจนนี่นะคะทำอาหารนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆเขาคงจะหิวนะคะ ส่วนเราเองก็หิวด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่าความต้องการของน้องเนี่ย ต้องการอาหารนะคะ แล้วก็ทำอาหารก่อน แต่ว่าไม่รู้ว่าไฟจะไหม้ไหมเนาะ เพราะว่าน้องยังไม่ได้หัดทำอาหารเลยนะคะ ทุกคนยังไม่มีทักษะนะคะ แต่ว่าจะเลือกทำอาหารง่ายๆนะคะ นั่นก็คือสลัดนะคะ
โอ๊ยเจ็บจังเลยอะค่ะ
โอ๊ยคุณเจนนี่ครับ เป็นอะไรมากไหมครับ
เมื่อกี้มีดบาดนิดนึงค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ มันใส่แค่เล็บ
ยังไงก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ แต่ว่าแต่สลัดของคุณเนี่ยกลิ่นหอมๆนะครับ
มันเป็นอาหารง่ายๆนะคะอุ้ยหอมจังเลยอะเจนนี่ถ้ามิโกะอยากทานก็หยิบไปได้เลยนะ
อุ้ยฉันก็อยากจะทานอยู่นะเนี่ย ขอหยิบไป1ชิ้นละกัน แรงมากนะ คือเยมิโกะก็คือหยิบไปเลย คือตอนนี้เนี่ยทุกคนก็สานสัมพันธ์กันนะคะ ส่วนเราเนี่ยก็ดำเนินการจีบคุณอากิระไปด้วยนะคะ ไม่ทราบว่าคุณอากิระอยากจะค้างคืนกับ เซนนี่ที่นี่ไหมคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณอากิระหน่อยเล่นมุกเสี่ยวเกี้ยวรักนะคะ แล้วก็ จีบไปด้วยละกันนะคะ ตอนนี้ก็เหลือเรา2คนแล้วนะคะ คุณอากิระ ไม่ทราบว่าอยากจะค้างที่นี่ไหม พูดอย่างนี้ผมใจละลายเลยนะครับเนี่ย จะดีเหรอครับ ถ้าผมจะค้างที่นี่ อุ๊ย ทุกคนตอนนี้ขึ้นจูบแรกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องเจนนี่นะคะ มาจูบแรกกับคุณอากิระก่อนนะคะ นี่เลยจูบแรกได้แล้วนะคะ 1 2 3 จูบ อุ๊ย น่ารักมากเลยอ่ะ คือแบบคุณอากิระก็ น่าจะฮอตมากๆเลยนะคะทุกคน ถ้าอย่างนั้นอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ผมขอค้างที่ห้องคุณเจนนี่สักคืนได้ไหม เอ้ย ได้เลยค่ะ ยินดีเลยค่ะ ว่าแต่ อ้าว คุณอากิระ คุณอากิระอยากจูบเราอีกนะคะ คือแบบสองคนนี้ความรักหวานแหววมากเลยอะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรา มีลูกเลยละกันนะคะ transform baby นะคะ ก็มาที่เตียงนะคะ นี่เราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เราก็จะมีลูกเลยเนาะ เพราะว่าไหนๆก็มีหนุ่มมาทักทายเป็นแบบเพื่อนบ้านมาทักทายละ เราก็ ทำการวูวูได้เลยเนาะ คือโชคดีอย่างหนึ่งนะที่เราย้ายมาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของเพนนีเนี่ย เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยก็จะมีอากิระคิโบ ดาลิง หรือว่ามิโกะเนี่ย มาทักทายเรานะคะ เราก็จะมีโอกาสนะคะที่จะ มีลูกกับคุณอากิระได้ง่ายด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะคุณอากิระ เจนนี่พร้อมแล้วค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปแอบดูกันนะคะ นี่แอบมาข้างล่างนะคะ เอ้ย นี่ ขอดูแบบ ข้างล่างนะคะ นี่ ตอนนี้เขาวูฮูแล้วนะคะ เตียงสั่นแล้วนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าน้องจะท้องไหม แต่เราก็มั่นใจนะว่า น้องเจนนี่เนี่ยจะไม่ทำให้เราผิดหวังนะคะ ซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะว่า เปอร์เซ็นต์การท้องเนี่ยมันมีสูงมากนะคะ และแน่นอนว่าสุดท้ายแล้ว เจนนี่ก็ท้องแล้วนะคะ ตอนนี้น้องท้องแล้วนะคะทุกคน ครั้งเดียวติดเลย คุณอากิระคะ ตอนนี้เนี่ยมันมีเด็กอยู่ในท้องของเจนนี่แล้วค่ะ เอ้ย ผมดีใจมากเลยครับ ว่าแต่ อ้าว แล้วคุณอากิระไปไหนอะ คุณอากิระกลับเลยเหรอ แรงเกินคุณอากิระ อุ๊ยตอนนี้เจนนี่แพ้ท้องนะคะ ทานเพื่อลูกนะคะ2 ชั่วโมง แต่ว่าตอนนี้เหมือนน้องปวดท้องแล้วน้องต้องแบบแพ้ท้องนะคะ เดี๋ยวให้น้องทำอาหารก่อนนะคะทุกคน อ่ะนี่เลยนะคะทำกับข้าวทำอาหารทำอะไรกินทำเป็นคัพเค้กละกันเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเราทำพวกอาหารหวานๆเนี่ยน้องเนี่ยจะมีโอกาสได้ลูกสาวนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยเรายังไม่มีสตรอเบอรี่เนาะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะต้อง ทำขนมหวานนะคะทานนะคะแต่ไม่รู้ว่าสูตรนี้เนี่ยจะได้ลูกสาวหรือเปล่าเนาะอุ๊ยน้องมีอาการแพ้ท้องนะคะไม่รู้ว่าจะได้ลูกแฝดไหมเราไม่ได้ตั้งค่าที่ดินให้เป็นลูกแฝดด้วยนะคะทุกคน ก็ลุ้นเอาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่อยากได้ลูกแฝดนะอยากได้ลูกคนเดียวเพราะว่า ถ้าลูกแฝดเนี่ยเรา น่าจะเลี้ยงยาก <laughs> เหนื่อยนะคะตอนนี้เนี่ยน้องก็ ผะอืดผะอมมากเลยเอ้ยเวียนหัวมากเลยอยากกินอะไรเปรี้ยวๆจังเลยอ่ะ ที่นี่มี มะม่วงดองขายปะคะอยากกินจังเลยอ่ะทุกคน เฮ้ยจะหาซื้อที่ไหนได้เอ๊ะหรือว่าจะถามยายเพนนีดีว่าซื้อมะม่วงเปรี้ยวที่ไหนได้นะ
อ่ะเดี๋ยวแต่ตอนนี้เนี่ยต้องหยิบคัพเค้กกินก่อนนะ
เฮ้ยคัพเค้กของเรานี่ก็อร่อยดีนะ เฮ้ยก็รู้สึกว่าหายอยากอยู่นะนิดนึงแต่ว่าก็ยังอยากกินมะม่วงเปรี้ยวอยู่นะเนี่ย นี่เพนนีเธอว่าแบบคุณอากิระเขาเงียบๆไปไหมอ่ะฉันเช็คโทรศัพท์มานานแล้วนะฉันไม่เห็นคุณอากิระส่งข้อความมาเลยแหมหล่อนเราก็ต้องใจเย็นๆหน่อยสิเราจะมาลิ่งรีบแบบนี้ไม่ได้นะโอ๊ย ช่วงนี้ฉันก็ท้องไส้ปั่นป่วนน่ะฉันอยากให้คุณอากิระเนี่ยซื้อมะม่วงเปรี้ยวมาฝากมั่งแหมถ้าอยากกินก็ลองไปซื้อใต้คอนโดก็ได้นะไม่เห็นจำเป็นต้องรอผู้ชายเลยทำตัวสำออยไปได้แหมเธอการท้องครั้งแรกเนี่ยฉันก็ต้องสำคัญนิดนึงปะฉันก็ต้องรอให้คุณอากิระผู้ชายที่ทำให้ฉันท้องเนี่ยซื้อมาให้ไม่ใช่เช่นฉันเนี่ยลองไปซื้อเองฟังนะสาว เธอต้องหัดดูแลตัวเองบ้างไม่ใช่ให้แต่ผู้ชายดูแลตัวเองโอ๊ยพูดแล้วก็อยากจะอาเจียน เอางี้ไหมเดี๋ยวฉันเนี่ยจะลองไปซื้อมะม่วงให้
ทุกคนคุณอากิระโทรมานะคะ เฮ้ยฟังนะเราต้องการที่พักสักครู่ เหมือนคุณอากิที่บ้านคุณอากิระเนี่ย มีปัญหาก็เลยจะมาขอพักที่บ้านนะคะซึ่ง
ครั้งแรกเลยนะที่เราแบบมีคนมาขอพักนะคะ อาจจะด้วยเพราะว่าเรามีภาคเสริมของ Growing Together นะคะ เดี๋ยวเราให้เพนนีเนี่ยกลับบ้านก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาวาดภาพกันก่อนนะคะ ก็เนื่องด้วยที่เราไม่สามารถจะออกไปทำงานนอกบ้านได้นะคะ เราก็จะต้อง ทำงานที่บ้านด้วยคือการวาดรูปเนาะ ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็ย้ายมาที่บ้านแล้วนะคะ
คุณอากิระคะคิดถึงจังเลยค่ะนะ แล้วมะม่วงอ่ะได้ซื้อมาให้ไหมคะ
อุ้ยยังจะกินมะม่วงอยู่เหรอ
ก็คือ นี่ค่ะกุญแจนะคะถ้ามีอะไรก็แวะมาหาเจนนี่ได้ตลอดเลยนะคะ
ทุกคนแล้วคือความพีคเนี่ยเขาไม่ได้มากันแค่ คนเดียวนะคะ ตอนแรกเรานึกว่าอากิระมาแค่คนเดียวนะ แต่เขายก มาทั้งบ้านเลย ไม่ว่าจะเป็น มิโกะ หรือดาลิงนะคะ มากันหมดเลย แปลกมาก คือเธอไม่เกรงใจฉันบ้างเลยเหรออากิระ เธอเกรงใจฉันบ้างนิดนึงก็ได้นะ คือแบบ มากันหมดเลยอะ
โอ้ยขอบคุณนะ ที่ให้มาพัก นี่ดาลิง ฉันว่าที่พักที่นี่เป็นไงบ้างอะฉันว่ามันค่อนข้างที่จะแคบไปนิดนึงนะ ฉันก็ว่าแคบมากถ้าบ้านเน็ตไม่ดีนะฉันไม่มาแน่นอนเลย
ก็คือ เน็ตไม่ดีก็เลยไม่มา ได้หรอแบบนี้ แล้วทางเจนนี่เนี่ยตอนนี้ก็คือ อ้วกใหญ่เลยนะคะทุกคน คือเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าน้องแพ้ท้องมากๆเนี่ย มีโอกาสได้แฝด3นะ แต่เราลุ้นมากเลยอ่ะ เรายังไม่อยากได้แฝดตอนนี้ มันต้องปั่นป่วนแน่เลยอ่ะทุกคน เนาะ ก็ อย่าเพิ่งมีแฝดเลยละกันนะคะ ให้น้องเข้าห้องน้ำก่อนเนาะ ส่วนกระเป๋านี้เอาไว้ยังไงเนี่ย กระเป๋ามา3ใบเลย
โอ๊ยเนี่ย จะว่าไปเนี่ยก็ดูอบอุ่นอยู่นะบ้านของยายจินนี่อะไรเนี่ยใช่ก็ดูดีนะแต่ว่ามันจะคับแคบเกินไปไหมเนี่ย แล้วยายเจนนี่ก็ท้องด้วยอ่ะเราจะกลับตอนไหนเนี่ยหรือว่าพี่อากิระเนี่ยอยากให้เราอยู่ที่นี่เพื่อที่จะดูยายเจนนี่คลอด โอ๊ยเพนนี เสียงเบาๆหน่อยจ้าคุณอากิระคะพอดีว่าขอโทษนะคะเพนนีเนี่ยเสียงดังมากเลย
โอ้ไม่เป็นไรเลยครับ
เพนนีจ้า เบาๆเสียงหน่อยพอดีว่าที่ห้องมีแขกนะจ้า
ผมว่าหรือว่าเขาเนี่ยกำลังทำอะไรสักอย่าง
เอ๊ะฉันไม่รู้นะคะแต่อย่ามาว่าเพื่อนฉันแบบนี้นะเพนนีเขาเป็นคนดีนะคะ
แต่ผมเคยได้ยินว่าห้องข้างๆคุณเจนนี่เนี่ยมีการฆาตกรรมเกิดขึ้น เอ๊ะหรือว่าจะเป็นเสียงยายเพนนี เฮ้ย ผมก็ไม่รู้นะ คือ ผมตะขิดตะขวางใจอ่ะ แล้วผมก็เป็นห่วงคุณมาก ผมขออยู่ดูแลคุณจนกว่าคุณจะคลอดได้ไหม
ก็ได้นะคะ ก็ ถ้าสมมติว่าคุณเป็นห่วงลูกของเจนนี่จริงๆ เจนนี่ก็ยินดีให้คุณอยู่ต่อค่ะ
ก็จะอยู่จนเจนนี่คลอดนะคะ ซึ่งก็คือ3วันหลังจากนี้ คือไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ย เขามาอยู่ที่บ้านเราเพราะอะไรนะคะ แต่ว่าเราดูจากปฏิทินเนี่ยเขาจะอยู่อีกประมาณ3วันนะคะทุกคน แล้วตอนนี้เนี่ย ก็ต้องทำกับข้าวนะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะครับ คุณเจนนี่ โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าคุณเจนนี่จะเป็นมือใหม่
ใช่ค่ะ เจนนี่เป็นมือใหม่นะคะ
เขินๆนะเนี่ย คือแบบ มีทำขวดพริกไทยหล่นด้วย ลองคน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 ไปอีกนิดนึงนะคะ
โอ้ยแบบนี้ใช่ไหมคะ
นี่ใส่ลงไปอีกนิดนึงนะคะ ผมว่าลองเพิ่มซอสอีกนิดหน่อยไหมคะ
เจนนี่ว่าพอแล้วนะคะ กลัวมันเค็มอะค่ะ
แล้วยายมิโกะเนี่ยโกรธอะไรมาทุกคน แล้วเหม็นอะไร อ๋อ เหม็นเครื่องทำกาแฟนะคะ ที่ เน่าเสียนะคะ ก็ช่วยมาเอาออกหน่อยสิ อยู่บ้านทั้งอยู่นิ่งดูดาย ทำไมต้องแบบให้ฉันทำทุกสิ่งทุกอย่างแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะน้องเจนนี่เนี่ยมีทักษะการปรุงอาหารระดับ2แล้วนะคะ ก็ ถือว่ารอดพ้นจากเหตุการณ์ไฟไหม้ได้แล้วนะ อ่ะ เนี่ยรู้จักล้างจานหน่อย มิโกะ เอ้ย ก็ดีนะ มิโกะรู้จักแบบใช้ทำความสะอาดนะ
มิโกะจ๊ะ ขอบคุณนะจ๊ะที่มาช่วยทำความสะอาดให้
เดี๋ยวเรากลับไปทำอาหารต่อดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะทำไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวทำครั้งนี้เนี่ยเราทำเผื่อดาลิงมิโกะแล้วก็ คุณอากิระด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นสเต็กปลาแซลมอนนะคะ
ทุกคนคะ มากินเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะเรียกทุกคนนะคะมาทานอาหารนะคะ
ทุกคนคะ มาทานอาหารได้แล้วนะคะ ทำอาหารเสร็จแล้วค่ะ
นี่เลยนะคะ คือน่ากินมากเลยอ่ะ หุย หอมจังเลยอ่ะ ผมขอชิมก่อนเลยนะคะ
อุ้ยหอมจังเลยอ่ะ งาม อุ้ย อร่อยนะเนี่ย อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยก็กินเยอะๆนะจ๊ะ รสชาติเป็นยังไงบ้างนะ ขอชิมหน่อยสิ อร่อยนะ เห็นไหม ดาริ่งฉันบอกแล้วว่าอร่อย อุ้ย มิโกะอร่อยจริงๆ ขอบคุณนะคะ คุณมิโกะ คุณดาริ่ง
เอ้ย เยดาลิง เยดาลิงวางจานแบบนี้เลยเหรอ เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อไหร่มิโกะกับดาริงจะกลับนะ ไม่มีเวลาจูจีกับคุณอากิระเลยอะเฮ้ยเซ็งจังเลย คุณอากิระคะคุณบอกให้ ญาติคุณน้องๆคุณกลับได้ไหมคะ คือมันค่อนข้างที่จะอึดอัดนิดนึงอะค่ะ
เฮ้ยไม่ได้หรอกครับตอนนี้ที่บ้านผมเนี่ยไฟดับแล้วก็ เน็ตไม่มีครับ เด็กๆก็ควรจะมาอยู่ดูหลานๆก่อน
เอ้ยถ้าว่าอย่างนั้นเนี่ย ก็คงจะต้องเลยตามเลยนะคะ
อ๋อแล้วคุณเจนนี่ไม่ต้องห่วงนะครับผมเนี่ยอยู่ง่ายกินง่ายนอนง่ายคือผมเนี่ยนอนที่ไหนก็ได้นะครับโชฟาก็ได้แต่ขออยู่บ้านคุณเจนนี่จนคุณเจนนี่คลอดก่อนนะครับโอ้
อ้าวคุณอากิระคุณอากิระเป็นลมสลบลงตรงนี้เลยเอ้ย ทำไมกลิ่นเหม็นจังเลยเนี่ย นี่อากิระไปอาบน้ำบ้างนะอย่าทำตัวโสโครกเข้าใจปะ โหเป็นผู้ชายยังไงเนี่ยไม่ดูแลความสะอาดเลยแล้ว อีเจนนี่เนี่ยชอบหลงได้ยังไงโอ้ ทุกคนตอนนี้คือวุ่นวายมากเลยแล้วตอนนี้นะคะน้องเจนนี่ก็ใกล้คลอดแล้วนะคะอีกแค่2ชั่วโมงเท่านั้นนะคะทุกคนโอ๊ยปวดท้องจังเลยอะค่ะคุณอากิระ โอ๊ย หิวก็หิวไม่รู้ว่าปวดท้องกระเพาะหรือว่าปวดท้องจะคลอด
ก็น่าจะใกล้คลอดแล้วนะคะไม่น่าจะเป็นการหิวข้าวเนาะแล้วก็เหลืออีกแค่40นาทีเองนะคะเจนนี่เนี่ยก็จะคลอดแล้วนะคะทุกคนคือแบบ ตอนนี้เนี่ยท้องใหญ่มากเลยนะคะแต่ว่าน้องก็คือรู้สึกอึดอัดมากเลย
โอ๊ย จะคลอดแล้วนะเนี่ย
เหลืออยู่45นาทีเอง เดี๋ยวเราให้คุณอากิระนะคะเชิญสัมผัสครรภ์ก่อนละกันเนาะเพราะว่าอยากรู้ว่าลูกดิ้นไหม
คุณอากิระคะช่วยสัมผัสครรภ์ของเจนนี่หน่อยได้ไหมคะพอดีว่าเจนนี่ไม่รู้ว่าลูกจะดิ้นอยู่หรือเปล่า
ผมว่าดิ้นนะครับเด็กๆก็จะ ออกมาแล้วปลอดภัยผมและก็น้องๆเนี่ยจะช่วยเป็นกำลังใจให้กับ คุณเจนนี่คุณเจนนี่ไม่ต้องห่วงนะครับในเรื่องของ กำลังใจผมจะเป็นกำลังใจให้คุณเจนนี่เอง
เอ้ยแน่เหรอคะ ยังไงก็ช่วยเจนนี่หน่อยนะคะเจนนี่อยากจะแบบคลอดมาแล้วก็ ปลอดภัยอะค่ะตอนนี้เหลืออีกแค่10วินาทีนะคะ
คือในเกมมันจะเขียนว่า10นาทีเนาะแต่ความจริงคือ10วินาทีนะคะน้องก็จะคลอดแล้วนะคะเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเนี่ยน้องก็จะเดินไปคลอดนะคะเราจะให้น้องเดินไปคลอดเองเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อ เปลเด็กมานะคะทุกคนนี่3 2 1นะคะ
ไปแล้วโอ๊ยจะต้องคลอดแล้วโอ๊ยปวดท้องคุณอากิระก็น่ารักมากเลยอะมาเป็นกำลังใจให้เรา
แต่ถือสมุดไปทำอะไร แล้วเดินหนีไปเลย
เดี๋ยวเราจะตั้งชื่อนะคะ
ตาม แฟนคลับนะคะผู้ติดตามช่องเรานะคะที่ตั้งชื่อเข้ามาให้กับ ลูกของจูดี้นะคะแต่ว่าเราไม่ได้ตั้งให้เนาะเดี๋ยวเราก็จะมาตั้งให้เจนนี่นะคะใครที่อยากจะตั้งเนี่ยก็สามารถพิมพ์ตั้งชื่อกันเข้ามาได้เลยนะคะนี่เลยนะคะเป็นเด็กผู้ชายนะคะให้ชื่อว่ามิ โกโตะนะคะ นี่เลยเด็กคนแรกของเรานะคะ คือโชคดีที่ไม่ได้แฝดเนาะเพราะว่าเราจะเลี้ยงลูกเนี่ยให้เติบโตอย่างมีคุณภาพนะคะด้วยการที่ จากวัยทารกไปวัย แบบเบาะเนี่ยเราก็ age up ได้เลยแต่ว่าวัยแบบเบาะไปวัยคลานเนี่ยเราจะให้เด็กเนี่ยสามารถทานอาหารนะคะบนเก้าอี้ได้เราถึงจะให้น้องเนี่ยเติบโตนะคะส่วนวัยเตาะแตะไปวัย ประถมเนี่ยเราจะให้เด็กเนี่ย มีทักษะเต็มทุกทักษะนะคะถึงจะให้เติบโตนะคะและก็วัยประถมไป วัยมัธยมวัยรุ่นเนี่ยก็จะให้เด็กเรียนได้เกรด A ก่อนถึงจะให้เติบโตนะคะซึ่งตอนนี้นะคะเราก็จะให้น้องมิโกโตะนะคะได้เติบโตนะคะนี่เลยนะคะเลือกการดูแลนะคะเติบโตไปเลยลูกหนูจะได้โตแล้วนะจ๊ะพรวิเศษจากแม่โตเลยจ้า มาเลยนะคะโตแล้วนะคะทุกคน มาเลย มายังมายังมาแล้ว นี่แน่สุ่มนะคะ1นะคะ2นะคะ3นะคะเป็นเด็กอ่อนไหวนะคะ ว้าวไม่รู้ว่าเกมจะสุ่มไหมเฮ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ยเอ้ย อาย โอ้ โอ้ย ทุกคนนี่นะคะหน้าตาของน้องมิโคโตะนะคะคือน่ารักมากเลยมีแววทรงหล่อนะคะทุกคนน่ารักมากผมเนี่ยก็มาจากเกมสุ่มให้เลยนะคะส่วนหน้าตาก็ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะคะแล้วก็มีใส่เป็นเหมือนบิ๊กอายให้น้องนิดนึงนะให้ตาน้องมีแวววาวนะคะแล้วก็ ใส่ skin ให้น้องนิดนึงนะคะอันนี้ก็จะเป็นชุดของน้องในแต่ละวันนะคะชุดหน้าร้อนชุดหน้าหนาวนะคะชุดประจำวันแล้วก็ชุดทางการเนาะก็นี่ก็จะเป็นน้องมิโกโตะนะคะ ก็ขอฝาก challenge 100 Baby Challenge นะคะกับซีรีส์ที่มีชื่อว่าฉันจะมีลูกให้ได้100คนนะคะซึ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ตั้งใจมากๆเลยเนาะคือเราเนี่ยพยายามกลบจุดบอดที่เราไม่ได้ตรวจเช็ค mod หรือ ไม่ได้สำรอง save เกมไว้หรืออะไรก็สุดแท้แต่เนาะครั้งนี้เนี่ยเรา ปิดข้อบกพร่องตรงนั้นไว้หมด เราจะพยายามเล่น challenge นี้ให้ครบ 100 คน ยังไงเนี่ย ทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด่นด้วยนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เด่นด้วยนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เด่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ